วันที่ 2 เมษายนเนี่ยจะเป็นจุดที่ต้องจับตานะคะ Reciprocal Tariff จะออกมานะคะ ถ้าเราโดนเก็บภาษีเพิ่มขึ้นจากสหรัฐเนี่ยหมายถึงว่าสหรัฐขึ้นภาษี สินค้านำเข้าจากไทยนะคะ ผลทางตรงก็คือคำสั่งซื้อของสหรัฐที่ส่งคำสั่งมาที่สินค้าส่งออกของไทยเนี่ยได้รับผลกระทบก็คือลดลงนะคะ จะเป็นผลทางตรงในข้อ1ค่ะเราประเมินว่าอุตสาหกรรมที่จะได้รับผลกระทบจากข้อ 1 คือผลทางตรงเนี่ยจะเป็นอุตสาหกรรมที่พึ่งพาตลาดสหรัฐในสัดส่วนที่สูง ถ้าดูในภาพด้านขวาค่ะ สินค้า top ของส่งออกของบ้านเราอะค่ะ อันนี้ก็คือส่งไปโลกนะคะ พึ่งพาสหรัฐเท่าไหร่นะคะ ให้ดูในแท่งสีแดงค่ะ จะเป็นสัดส่วนแต่ละรายการที่พึ่งตลาดสหรัฐนะคะ ในภาพรวมเนี่ย สินค้าโทษทีค่ะ สินค้าส่งออกของไทยพึ่งพาสหรัฐ 18% นะคะ top ที่ list มาในด้านขวาเนี่ยค่ะ ตัวที่มากกว่า 18% เข้าหา 30 40 50 หรือแม้กระทั่งบางตัวไปถึง 67% นะคะ พึ่งพาตลาดสหรัฐ ล้วนแล้วแต่เป็น item ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยนะคะ อย่างเครื่องปรับอากาศตู้เย็นนะคะ เพราะฉะนั้นในข้อ1อะค่ะ ถ้าสหรัฐขึ้นภาษีนำเข้ากับสินค้าไทย มีการลดออเดอร์ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มแรกที่โดนผลกระทบทางตรงนะคะ แล้วก็ถ้า step ถัดมาถ้าทางการไทยมีการเจรจาเข้าไปเจรจากับทางการสหรัฐนะคะ แล้วในที่สุดต้องมีการเปิดตลาดนำเข้าสินค้าจากสหรัฐมากขึ้น หรือว่ามีการลดอัตราอากรขาเข้าของสินค้าไทยนะคะ ก็คือลดภาษีให้สหรัฐนะคะ อันนี้ก็จะตามมาด้วยเราอาจจะต้องนำเข้าสินค้าเกษตร อุปกรณ์ไฮเทค อุปกรณ์การแพทย์เครื่องบิน หรือแม้กระทั่งเชื้อเพลิงจากสหรัฐนะคะ ตรงนี้ เราก็มองว่าอาจจะเป็นผลดีกับผู้นำเข้าที่เขามีแหล่ง sourcing หรือว่ามีทางเลือกในการจัดหาวัตถุดิบได้มากขึ้น หรือแม้กระทั่งบางตัวอย่างสินค้าเกษตรที่ไทยผลิตได้ไม่เพียงพออย่างถั่วเหลือง ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยเราก็อาจจะมีรูมของการมี แหล่งนำเข้าที่โอเคถ้าเขาราคาต้นทุนถูกลงแข่งขันได้มากขึ้นอากรก็ลดลงด้วยตรงนี้ก็เป็นทางเลือกของผู้นำเข้านะคะ แต่แน่นอนว่ามันกระทบผู้ผลิตในประเทศ เพราะว่าเป็นไปได้ว่าอาจจะเจอการแข่งขันที่รุนแรงขึ้นจากสินค้านำเข้า